ประเด็นสุดท้ายนะครับที่จะขอพูดถึงในการฝึกอบรมผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในหัวข้อมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติก็คือเรื่องของประโยชน์ของมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับสำหรับประโยชน์ของมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินั้นจะมีประโยชน์หลักๆอยู่นะครับสำหรับ4กลุ่ม ที่จะได้รับประโยชน์โดยตรงก็คือ 1. นายจ้าง 2. ลูกจ้าง 3. ผู้บริโภค แล้วก็ 4. ภาครัฐนะครับในส่วนของนายจ้างนั้นจะสามารถใช้มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเป็นเครื่องมือในการคัดเลือกบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทัศนคติที่ดีเข้าไปทำงานใช้ประกอบการวางแผนการฝึกอบรมพัฒนาลูกจ้างใช้วางแผนการเลื่อนตำแหน่งงานหรือเลื่อนเงินเดือนให้แก่ลูกจ้างสามารถลดอัตราความเสียหายจากการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ รวมถึงสินค้าและบริการมีคุณภาพที่ดีขึ้น ในส่วนประโยชน์ของสำหรับลูกจ้างนะครับจะใช้มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในการเพิ่มโอกาสในการจ้างงาน ใช้วัดระดับทักษะฝีมือข้อบกพร่องของตนเองใช้วางแผนการฝึกอบรมของตนเอง แล้วก็ได้รับโอกาสปรับค่าตอบแทนหรือเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นสำหรับผู้ถูกเลิกจ้างหรือว่างงานสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการวัดระดับฝีมือและความสามารถของตนเองก่อนที่จะเข้าฝึกอบรมเพิ่มเติมเพื่อหางานใหม่ได้นะครับแล้วก็ใช้มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเพิ่มโอกาสในการมีงานทำและค่าจ้างที่เป็นธรรมกับตนเองในส่วนของประโยชน์สำหรับผู้บริโภคนั้นนะครับผู้บริโภคก็จะสามารถได้รับสินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัยจากการที่นายจ้างใช้ลูกจ้างที่มีมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สุดท้ายในส่วนของภาครัฐ จะใช้มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในการวางแผนการพัฒนากำลังคนให้มีมาตรฐานฝีมือแรงงานในการประกอบอาชีพใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาจัดทำหลักสูตรการฝึกอบรม หลักสูตรการศึกษาระดับชาติ โดยตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานใช้มาตรฐานฝีมือแรงงานในการพัฒนาเศรษฐกิจและสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้สามารถแข่งขันในระดับโลกสำหรับการบรรยายในหลักสูตรการฝึกอบรมผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในหัวข้อมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านนะครับที่ตั้งใจฟังการบรรยายในวันนี้ครับหากต้องการข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือเพจ Facebook Skill Standard ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานขอขอบคุณและสวัสดีครับ